กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วใน DeWW X สามร้อย นะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กันใน map One Piece Legendary นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลใหม่จากสดๆร้อนๆนะครับ จากอัปเดตเมื่อ สาม วัน สี่ วันที่แล้วนะครับ นี่ครับ เรามาดูกันเลยว่าผลอะไร นี่ครับ ผลใหม่ครับ ผล Gravity นะครับ เป็นของฟูจิโทระนะ วันนี้ผมก็เลยแต่งตัวมาเป็นฟูจิโทระเลย นี่ครับโคตรเท่เนี่ยฮะ เราจะไม่รอช้านะครับ เราจะรีบกินฮะ เผื่อผมจะหลุดนะเนี่ยผมรีบผลเสร็จแล้วนะ อ่าผมก็เป็นคนผู้ใช้พลัง Gravity เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาครับ เมื่อกี้เราได้ทำการกินไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่าผลใหม่ Gravity ใน One Piece Legendary นะ มันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย วันนี้ผมได้คู่ test นะฮะ นะครับ skill แรกนะฮะ เป็น Gravity Flying นะฮะเนี่ยครับใช้ สองร้อย Defense เพื่อการใช้นะครับ ท่า F เนี่ยครับ ท่าแรก อันนี้เป็นท่าบินนะฮะเอาใช้บิน หาผลปีศาจนะฮะ นี่ อ่าท่านี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปดูท่าต่อไปกันเลยนะฮะท่านี้ครับ ใช้ เจ็ดสิบห้า sniper ครับท่าตัว G นะฮะ Gravity อะไรสักอย่างอ่า ท่านี้ครับเอาไว้ผลักคนนะฮะดูนะฮะเนี่ย ถ้าเราไปชี้ที่คนนะฮะมันจะมีขึ้นเป็นออร่าสีม่วงอย่างเงี้ยฮะถ้าเราไม่ชี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับดูนะ พอถ้าเรากดไปปุ๊บ นี่ฮะเขาก็จะพุ่งไปอย่างนั้นนะครับพุ่งไปแบบไกลมากนะฮะ ดีดออกนอกโลกยังได้นะฮะเป็น skill ที่ กวนตีนนะฮะ ดูดูดูใช้กับอะไรก็ได้นะครับใช้กับมอนนี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราชาร์จเต็มก่อน เดี๋ยวผมจะถีบนอกไปนู่นฮะทะเล รอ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 เอามัน เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่อ่าเดี๋ยวผมจะถีบมันครับ นี่ฮะอ้าวมันตายครับเพราะว่า damage มันสามเจ็ดห้านะบอสนี่มันเลือดน้อยจัดเดี๋ยวเราเราลองกันคนดูอันนี้เดี๋ยวผมจะลองชาร์จไม่เต็มดูนะฮะ อ้าวชาร์จไม่เต็มมันไม่ดีดให้ด้วยนะฮะ อ่า เราเราชาร์จเราชาร์จเราชาร์จเดี๋ยวผมลองเครื่องฮาคีดูนะฮะ ถ้าเครื่องฮาคีแล้ว damage มันจะเพิ่มหรือเปล่าลองดู อ่า damage เพิ่มนะฮะและดีดไปไกลด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมชาร์จไม่เต็มนะครับ เป็น skill ที่กวนตีนนะฮะ กวนตีนสุดๆดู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 ครับเดี๋ยวผมจะดีดเขานุ่นไปก็แซม เล็ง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  รอชาร์จเต็มก่อน อ่า ไปเลย นี่ครับไปก่อแซมนะ damage เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ท่านี้ใช้ snipe นะฮะแต่ผม snipe ของผมมันห้าขีดนะครับมันก็เลยน่าจะแรงหน่อยนะ เออเป็น skill ที่กวนตีนอีก skill หนึ่งเลยนะ มาครับ skill ต่อไปนะเป็น skill H นะ นี่ครับใช้ sniper หนึ่งร้อย sniper นะฮะ นี่ครับเป็นการเสกหินหรือสิ่งรอบข้างนะยิงออกไปนะครับ เนี่ยยิงเสกหญ้าเสกหญ้าออกไป นี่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 มันไม่มี damage ครับ เฮ้ย skill มัน มันเกินแล้วถ้าเราไปอยู่ข้างหลัง skill เราจะโดนกระเด็นไปด้วยนะมันมี damage ปะวะ ไม่น่าจะมีนะกับสายโลเกียนี่ ลองยิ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 ง ไม่มี damage ฮะ เดี๋ยวลองเครื่องฮาคิดูอ่าเครื่องฮาคิเรียบร้อย อ่าพอเครื่องฮาคิมันจะมี damage นะเสกออกมาได้เรื่อยๆเลยนะ นี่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  เสกออกมาได้เรื่อยๆเลยครับนี่ครับกดต่อได้เรื่อยๆโอ้โห มัน damage พันหกนะพันหกแปดสิบหกนะโคตรแรง แล้วแบบยิงรัวๆนี่ฮะยิงรัวๆนี่ครับแตกครับเรียบร้อย โคตรเกียร์นะ skill นี้ skill H นะเดี๋ยวเราจะลองกับคนอื่นดู อุ้ย นี่ครับ skill เนี้ยผมเจอข้อเสียมาแล้วถ้าเราไปอยู่หลังมันเนี่ยเราจะโดนดีดหลบหลบหลบ นี่ครับ skill ที่เกียร์มากเครื่องมากี้ยิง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  skill ที่เกียร์มากนะครับ skill โคตรจังไร นะมา skill ต่อไปกันเลย อ่ามา skill ต่อไปกันเลยนะครับ เป็น skill ตัว J นะครับสามร้อย defense นะฮะ เดี๋ยวลองกันก่อนนะฮะ นี่ครับ เป็นเหมือน room นะ skill นี้น่าจะใช้ไว้ในการ stun คนนะครับเดี๋ยวดูก่อน นี่มันชาร์จได้เรื่อยๆเลยนะ กดตัว J นะครับชาร์จได้เรื่อยๆวงโคตรใหญ่เลย ใช้ defense นะครับสามร้อย defense มาดูกันนะ อ่านี่ครับมันจะเป็นการ stun ศัตรูนะฮะ อ่า stun นานด้วยนะอันนี้ว่า stun หรือมันจมดินวะ น่าจะโดน stun อยู่นะเพราะ damage ขึ้นอ่าหาย stun แล้วนะเป็น skill ใช้ stun ครับถ้า combo กับผลอื่นนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์กับผลกุระดู นะครับ อ่าเดี๋ยวรอชาร์จเสร็จก่อนนะ ผมจะลองใช้กับผลกุระดูนะครับเพราะผมแดกกุระกับ คาวิตี้นะฮะ อ่าขั้นแรก stun ครับแล้วก็ปาไป นี่ฮะ เฮ้ยมันใช้ gravity เหมือนผมเลย สุดยอดนะเจอคนใช้ gravity เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ปาไปครับเนี่ยแล้วเขาก็จะ stun stun นานมากนะฮะ มาเป็นส่วนของ skill ต่อไปนะครับเป็น skill ตัว K นะครับ นี่ชาร์จรอไว้ก่อนเลยเป็น meteor นะเป็นอุกกาบาตนะครับสามร้อย sniper นะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองใช้ดู ปึ๊บ อ่าแล้วก็จะส่งเหมือนเหมือนในเรื่อง วันพีซเลยนะนี่ครับ เป็นอุกกาบาตลงมานะครับ damage พันสี่เอ้ยพันสี่สิบนะครับ นี่ฮะจะเสกออกมาหลายลูกเลยนะ ดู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  มาบนฟ้าหลายลูกเลยเดี๋ยวลองเครื่องฮาคิดูนะครับอ่าปิด skill เดี๋ยวลองเครื่องฮาคิดูนะ เมื่อกี้ได้เครื่องฮาคิเปล่าวะเดี๋ยวลองเครื่องฮาคิดูก่อน ปึ๊บ อ่านี่ฮะส่งไว้แบบเหมือนในเรื่องเลยแล้วก็หล่นลงมา พันสี่สิบนะครับเครื่องฮาคินี่มันไม่ช่วยอะไรเลย เป็น skill ที่อลังการงานสร้างนะ ดูครับเลือดเลือดหาย มาครับเป็น skill ต่อไป skill สุดท้ายนะฮะ นะครับ Meteor เหมือนกันนะเป็นอุกกาบาตเหมือนกัน แต่ skill นี้น่าจะชาร์จนานหน่อยก็คือนิ้วผมเนี่ยไม่มีที่อุ้ย มันมีคนใช้ผลเหมือนกันนี่น่าจะคนนี้นะเดี๋ยวเราไปลองกับเขาเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะไปลองเขานี่ฮะมันจะมีจุดตรงนี้ออกนะให้เราเอาไปชี้ที่คนอื่นนะครับพอกดไปปุ๊บ เนี่ยครับ เดี๋ยวอุกกาบาตมันจะร่วงมา damage เท่าไหร่เลย เดี๋ยวดู damage ครับ หกพันนะครับ damage หกพันร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ใช้สี่ร้อย sniper เพื่อการเรียกใช้นะครับเฮ้ยเฮ้ยโปรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหของเขาแรงกว่าของผมนะน่าจะ sniper เยอะกว่านะครับ เป็น skill ที่ ถือว่าอลังการนะฮะดูดูเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับถ้าเล็งไว้เนี่ยถ้าเล็งไว้ปุ๊บ เนี่ยมันจะมีจุดแดงๆให้เล็ง ถ้าสมมติผมเล็งไปตรงนู้น ปุ๊บ นี่ครับอุกกาบาตมันจะตกไปตรงนู้นนะ ไปแล้ว มันตกไปแล้วมันตกไปแล้วตกไว้แบบช้าๆนะ อ้าวมันไม่ระเบิด เฮ้ยอ๋อระเบิดแล้วมันจะระเบิดช้าหน่อยนะครับ โอ้ skill โหดจัดเลยครับสำหรับผลใหม่นะฮะ ถือว่าผลใหม่นี้เป็นผลที่ดีนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะฮะคลิปต่อไปนะครับผมจะมา สอนการเล่นแมปนี้นะฮะเผื่อคนยังไม่เคยเล่นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ